สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์เรามาจัดกันเลยดีกว่า บ่อน้ำที่ขุดจากก้อนหินมนหมองไร้แสงแวววับมีเพียงความเก่าแก่ที่ผ่านกาลเวลาอันมันโชกโชนนี่เป็นบ่อเซียนการทะเลทรายฟ้าของเหลวหายนะสายฟ้าที่อยู่ข้างในกลับแตกต่างจากวันวานห้าสี เรือนลางหมอกเรือนลางรอยกระเพื่อมสาดแสงระมุนละไมทรงกลิ่นหอมหวนมันเป็นวัตถุล้ำค่าชั้นฟ้าซื้อหาวดื่มเครือก แล้วเครื่องเราเขารู้สึกว่าตนฟื้นฟูกลับสู่สภาพพังพร้อมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นกายเนื้อหรือดวงจิตล้วนได้รับการหล่อเลี้ยงบาดแผลหายไปเป็นปลิดทิ้งเขามองสายตาริษยามากมายเหลือขนานับรอบกายอย่างไม่สะทกสะท้านรับตาลงนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงนั้นศึกษากฎเกณฑ์ฟ้าดินอย่างตั้งใจในการก้าวผ่านหายนะสวรรค์ทั้งนี้เขาได้รับประโยชน์มหาศาลกายเนื้อและดวงจิตแตกสลายอย่างต่อเนื่องจากนั้นก็ประกอบใหม่ไม่ขาดสายขัดเกลานับครั้งไม่ถ้วนใช้สายฟ้าหล่อเลี้ยงกายเนื้อและจิตเป็นวิชาโบราณมีประโยชน์สำหรับตนเองอย่างใหญ่หลวง และจิต นะครับ ต้องบอกว่าสาเหตุที่ยุคเซียนโบราณรุ่งเรืองมีผู้อมตะนั่นเป็นเพราะสภาพแวดล้อมนำพาผู้กล้าล้วนต้องเผชิญหน้ากับหายนะสวรรค์ภพนี้เงื่อนไขฟ้าดินไม่เป็นใจไม่ว่าใครชักนำสายฟ้าที่ปะทุจะมีพานุภาพร้ายแรงอย่างยิ่งเหนือการวงทางสวรรค์ที่พึ่งมี ทุกอนูของรูขุมขนของซื่อหาวเป่งแสงแวววับมีแสงไหลเวียนภายในร่างกายและกระจายขระลึกลับแลดูยิ่งใหญ่และ เลิศล้ำยิ่งขึ้น เขาสัมผัสได้ว่าตนแข็งแกร่งมากขึ้นพลังเสียงสามเส้นรอยเหนือศีรษะมีแนวโน้ม จะแปรเปลี่ยนเป็น บุผานะแห่งธรรม อยู่เรือนล่างข้ามผ่านหายนะราชันเทพเจ้ามาได้แล้วราชันเทพเจ้านักพจน์หนุ่มอายุยี่สิบปีเท่านั้นสะเทือนปัตตภีอย่างแท้จริงเขาอายุน้อยเกินเหตุมีพลังเช่นนี้ตั้งแต่ช่วงวัยนี้มันช่างน่าตะลึงทำให้บุคคล ผู้อาวุโสทำได้เพียงถอนหายใจนี่เป็นบุคคลวิปริตเช่นใดกัน ยุนซียืนมองด้วยสีหน้าสับสนอยู่ไกลๆคนรู้จักคนนี้เหนือธรรมชาติเหลือเกินข้ามผ่านในนัสวรรค์สำเร็จนี่เป็นราชันเทพเจ้าคนหนึ่ง พันนางก็คิดไปต่างนานาเคยร่วมเดินทางหลายแสนลี้ความสัมพันธ์ทั้งคู่สนิทชิดเชื้อแต่สุดท้ายกลับแตกหักและก่อเกิดเรื่องราวต่างๆนานาเพราะตระกูลนางทอดถอนหายใจยามมองร่างที่นั่งขัดสมาธิกลางทะเลทราย ทะเลสายฟ้าไม่ต้องคิดก็รู้ว่าตอนนี้เผ่าพันธุ์เทพเจ้าต้องเสียใจมากเป็นแน่สูญเสียมือดีผู้โดดเด่นสะเทือนโลกาคนนี้ไป ใครเราจะคิดว่าชายหนุ่มในอดีตคนนั้นจะพุ่งพังงาดรวดเร็วปานี้ไม่ตายก่อนวัยอันควรฝ่าฟันอุปสรรคมาตลอดทางกลายเป็นราชันเทพเจ้าตั้งแต่อายุยี่สิบ เย่ฉานเจ้ากับเขาไม่มีอะไรจริงหรือ เทพสวรรค์สำนักปิดฟ้าพึมพำทนาหากท่านยังพูดเพ้อเจ้ออีกข้าจะไม่สนใจท่านอีกเย่ชาชุนเฉียวถูกยั่วโมโหเข้าแล้วจริง ไม่คิดเลยว่าอาของตนจะให้ความสำคัญกับพวกถึงเพียงนี้ เจ้ายังสาวหน้าบางแม้จะเขินอายก็เป็นเรื่องปกติแต่ข้าเป็นอาเจ้าเจ้าพูดความจริงกับข้าได้แม้เจ้าจะเป็นหญิงบริสุทธิ์ แต่หากมีความสัมพันธ์อะไรกับเขาแล้วใช่ว่าจะผ่อนปลนไม่ได้ร้องขอเจ้าท่านเจ้าสำนักให้เขาแต่งงาน นะแต่งตั้งเขาเรียกแต่งเนี่ยตั้งหญิงบริสุทธิ์คนใหม่ได้อายุน้อยชนิดความสามารถกับหน้าตะลึงหากเข้าร่วมสำนักปิดฟ้าเราทุกอย่างก็คุ้มค่าเทพสอนที่ดูยังหนุ่มแน่นคนนี้พูดเย่ฉานกุมขมับแทบจะยกหมัดนับกระแทกหน้าอาของตน นางกับซือหาวเป็นเหมือนน้ำกับไฟเกิดเรื่องราวมากมายอยากให้นางยอมอ่อนข้อดึงอีกคนมาเป็นพวกนางทนไม่ไหวจริง แต่ว่าทุกครั้งที่คิดถึงช่วงเวลาเดินแดนหนาวเย็นเรื่องราวนะอีหลุงตุงหนังเนี่ยระหว่างนางชิงยี่และเย่ฉาน ทำให้ ใจนางระสับระส่ายขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเอ๊ะอาจารย์ของ ข้าบอกว่าสุดท้ายจะมีคนตะกะตะกามากเป็นพิเศษฝังกับ ฝังกบข้า คงไม่ใช่เจ้านี่หรอกใช่ไหมชาววี่เซิงอุทานเบิกตากว้างจดจ้องซือเหาไม่คิดเลยว่าเขาจะเดินมาถึงขั้นนี้ผมสีเงินเป็นเงางามของธิดามังกรยาวถึงกลางหลังดวงตาคู่งามกระพริบสบตากระชางกงเย็นแวบหนึ่งต่างก็ตกตะลึง พุ่งพังงาดในหนึ่งภพเย้ยสวรรค์สะเทือนปัตภีเนี่ยแหละห่วงเขาฟันฝ่ามาตลอดทางน่าตกใจเหลือเกิน เออซือหาวลืมตาขึ้นเขาดื่มของเหลวสายฟ้ามากพอประมาณมั่นใจว่าพลังของตนเพิ่มพูนแล้วหากดื่มต่อไปมันจะเปล่าประโยชน์เขาจึงหยุดลงข้าว่าในขั้นบูชายันนี้พลังของข้ามีเสถียรภาพมากขึ้นแล้วทัดเทียมเทพสวรรค์ นะเทพสวรรค์เจ้าเนี่ยนานมากขึ้น และจะไม่ลดควบลงกระทันหันนี่เป็นความรู้สึกแรกของซือหาวเขาเชื่อมั่นว่านี่เป็นการบรรลุขั้นบูชายันมาถึงตอนนี้พลัง ไม่สั่นคลอนอีกต่อไปแล้ว เช่นนั้นก็จะกลายเป็นราชันในหมู่เทพสวรรค์ได้ทันทีเอ๊ะซือหาวตกใจมีแสงห้าสีพุ่งออกมาจากบ่อเซียนกลายเป็นบ่อเรือนราง แล้วลอยออกไปไกล ของเหลวสายฟ้ากำลังระเหยหรือที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนใหญ่วันนี้ เป็นเช่นนี้ไม่นานเขาก็พบว่าความผิดปกติกระแสไฟดังเปรี้ยงสวรรค์ชั้นสิบที่เงียบสงบเดือดพล่านขึ้นสายฟ้าพานุภาพร้ายแรงกำลังซัดสาดลงมามีคนช่วงจริงของเหลวสายฟ้าของข้าซื้อหาวพิโรธ ไอ้น้ำนะขมุกขมวยหลายทะลักไปยังตำหนักตำแหน่งแห่งหนึ่งแม้จะไม่มากเนี่ย เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นแต่ก็ทำให้เขาตกใจอย่างยิ่งคนคนนี้ฝีมือไม่ธรรมดาตุ่มซื้อหาวลงมือผนึกบ่อเซียนไม่ยอมให้ไอ้น้ำระเหยออกไปมาล้วนเป็นของเหลวชั้นฟ้าแค่หยดเดียวก็ทำให้เทพสวรรค์ของ เผ่าพันธุ์นับทั้งหลายในในบ่อเซียนในเซียนโบราณนับยอมซีโรราบแล้วขึ้น ราวฟ้ากับดินพลิกคว่ำมีพลังมหาศาลเกิดขึ้นไม่ไกลจากที่นี่มันฉุดดึงมิติทำให้ฟ้าฟ้าบิดเบี้ยวช่วงชิงของเหลวสายฟ้านี่มันอะไรกันคนอื่นก็ตื่นตกใจรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นต่างก็ประวันพันขึงยิ่งไปกว่านั้นมีผู้กล้าในบรรดาเจ้าถิ่นต้องการทดสอบหวังว่าจะได้ส่วนแบ่งหนึ่งแก้ว การเนี่ย นับถางกวักเงิน กระถางกวักเงินนับทำมาจากกระดูกห้าสีพุ่งออกมาจากเมฆดำทะมึนมีขนาดใหญ่ดุจขุนเขากำลังสาดแสงส่องไปทั่วท้องฟ้ายิ่งไปกว่านั้นในกระถางยังมีพลังนิรนามบางอย่างกฎเกณฑ์ผนึกกำลังเขมือบพลังปานฟ้าดินอยากใช้กำลังชิงของเหลวสายฟ้าไป มันเป็นการดักปล้นทาง นะเป็นการดักปล้น กลางทางตามเนี่ยแบบฉบับดั้งเดิมรังสือหาวข้ามผ่านหายนะสวรรค์สำเร็จและได้รับของเหลววิเศษแล้วมีคนขัดขวางดักปล้นหมายชิงมันไป ยอมทำให้ผู้คนวิจารณ์ดึง อื้ออึงทำให้เจ้าถิ่นเซียนโบราณร้อนรน ทางด้านเผ่าพันธุ์วิญญาณแปดกรบัดนี้เพียโรดแล้วพวกเขาคุ้มการสื่อหาปรากฏว่ามีคนดักปล้นของเหลววิเศษสอดมือเข้ามาอย่างป่าเถื่อนพวกเขายอมได้อย่างไรของเหลวสายฟ้าเป็นของข้ารบร้างคำสาปได้ส่งมันมามีคนสร้างความกระหนแววตาสื่อหาวเย็นละเอียดเขายืนอยู่ริมบ่อเซียนผนึกของเหลว นับรับข้าไว้ไม่ให้มันทะลักออกใหม่กระถางกวักเงิน มันช่างหน้าตะลึงพานุภาพของมันทำลายเทพสวรรค์เรื่อมสายศรัทธาคนที่รอบลงมือวาดวัน ปล่อยกระถางกวักเงินไม่กล้าเข้าใกล้มากไปเกรงว่าจะทั้งนำหายนะสวรรค์ชั้นเดียวกับเขาหากเป็นเช่นนั้นผลลัพธ์จะเหนือความคาดหมายส่งของเหลวสายฟ้ามานับเป็น ของเจ้าถิ่นเซียนโบราณมีคนตะโกนเสียงดังในตาร้อนรุ่ม เสียงคำรามนี้ท้ายผู้คนไม่น้อยเกิดความรู้สึกร่วมพวกเขาปรารถนาอยากมีชีวิตใหม่ต้องการรบร้างคำสาปไม่สนว่าจะได้มันมาอย่างไรคิดว่าใคร เสียอีกเผ่าพันธุ์ต้นปีศาจเลือดเงินพวกเจ้าใช้ได้นี่นาคิดจะชิงของเหลวสายฟ้าของพวกหรือแต่ข้าอยากเห็นเสียจริงว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ ตอนนี้ปรมาจารย์เผ่าพันธุ์วิญญาณแปดกรเอ่ยปากเมื่อสิ้นถ้อยคำเหล่านี้ทุกฝ่ายตกตะลึงงันไม่นานสือหารู้แล้วว่าตอนนี้เทพสวรรค์ทั้งห้าแทรกแซงหายนะสวรรค์เพื่อกำจัดเขาก็มีเจ้าสำนักสอดมือเข้ามายุ่งขัดขวางในการช่วยเหลือของปรมาจารย์เผ่าพันธุ์วิญญาณ แปดก่อนคนผู้นี้นี่เองเผ่าพันธุ์ต้นปีศาจเลื่อนเงินในตาสือหาวขวดเทียมสหายเจ้ามีของเหลวสายฟ้ามากมายปานี้ตัวเจ้าไม่ต้องการยังไม่ส่งให้สหายทั้งหลายช่วยร้อยพ้นจากหายนะเมื่อถึงตอนนั้นคนมากมายจะรำลึกบุญคุณของเจ้าเจ้าสำนักต้นปีศาจเงินคูดเขาปรากฏกายนี่เป็นชายชราคนหนึ่งเปี่ยมด้วยกำลังวังชาด้านหลังมีต้นไม้สีเงินขนาดใหญ่สูงตั้งงานเทียมฟ้าไปแสงเจิดจ้าลงมาเป็นสาย ของของข้าย่อมต้องจัดการเองจะมอบให้ใครเนี่ยหาใช่ธุระกงการของเจ้าเสือหาวเอ่ยเสียงเรียบเจ้าสำนักคนนี้ลงมือกับเขาหลายครั้งหลายคราตั้งแต่ไปเยือนก่อวิญญาณอยากรักพาตัวเข้าไปและยามเทศสอนนอกเซียนโบราณสร้างความวุ่นวายก็เคยยื่นมือออกมาจะสังหารซื่อหาวตอนนี้แทรกแซงยามเขาประจันหน้ากับหายนะสวรรค์ซื่อหาวจะไว้หน้าได้อย่างไร สหายพึงมีใจอันเป็นแม่ตานักพจน์มากมายปานนี้ทุกทรมานเพราะคำสาปเจ้ามีของเหลวสายฟ้าจำนวนมหาศาลแต่จะ นิ่งดูดายหรือไม่ต้องการช่วยเหลือหรือปรมาจารย์ต้นปีศาจเลือดเงินถอนหายใจตาแก่เจ้าช่างมีคุณธรรมใช้ของของข้าวหน้าอย่าดึงทุกคนมาเป็นพวกแต่กลับประนามว่าข้าไร้แม่ตาเสือหาวตอบเสียงเยือกเย็นจานั้นเขาพูดต่อว่าข้าจะไม่เก็บของเหลวสายฟ้าไว้เจ้านะมอบให้เจ้าถิ่นทั้งหมดแต่ว่าไม่มีส่วนของเผ่าพันธุ์ต้นเลือดปีศาจแน่นอนข้าจะไม่ให้แม้แต่หยดเดียว เสือหาวพูดอย่างเด็ดขาดพร้อมกับสยายยิ้มสายเจ้าช่างอำมหิตเลือดเย็นหากต้องทำเช่นนั้นหากเจ้ามีแม่ตากรุณาก็ควรมอบของเหลวสายฟ้าให้แต่ละเผ่าพันธุ์อย่างเท่าเทียมกันไม่ใช่เลือกตามอำเภอใจเช่นนี้ปรมาจารย์ต้นเลือดปีศาจพูดน้ำเสียงราบเรียบแต่กลับกำลังรากคนส่วนหนึ่ง เข้ามานับออกห่างคนบางกลุ่มเจ้าต้องการถึงเพียงนี้ข้าจะไปส่งให้ถึงตระกูลเจ้าดูสิว่าเจ้าจะกล้ารับหรือไม่เสือหาวพูดเขาเริ่มข้ามมิติหายไปที่นี่พร้อมกับทะเลสายฟ้าเผ่าพันธุ์นี้จะสังหารเขา อยู่หลายครั้งหลายคราตาเฒ่าคนนี้รอบปองร้ายเขาโดยไม่สนหน้าอิดหน้าผมไม่พอตอนนี้ยังแสดงท่าทีชนีคิดจะช่วงชิง ยิ่งไปกว่านั้นอยากให้ตนกลายเป็นศัตรูเจ้าถิ่นเซียนโบราณเขาจะรามือได้อย่างไรเสือหาวพุ่งตรงไปยังดินแดนของเผ่าพันธุ์ต้นปีศาจเลื่อนเงินอย่างเด็ดเดี่ยวหายนะชั้น นะหายนะสวรรค์เนี่ยชั้นสิบยังไม่กระจางหายเขาบุกเข้าไปในเทือกเขาที่ส่องแสงสีเงินสว่าง เมื่อทอดมองจะเห็นต้นปีศาจเลื่อนเงินมากมายฝังรากลงกลางภูเขาสาดพ่นพลังปานกวางเนี่ยไกลสู่ลูกหูลูกตานอกจากนี้ยังมีตำแหน่ง จำนวนมากอยู่กลางเกาะเป็นสถานที่สำคัญเผ่าพันธุ์นี้ บางอาจคนมากมายเนี่ยไล่ตามมาปรมาจารย์ต้นปีศาจเลือดเงินย่อมรู้ว่าเขาจะทำอะไรเจ้านี่คิดจะชักนำหายนะสวรรค์มาที่นี่ ใหญ่ข้าจะไม่กล้าหรอกเสือหาวสยายยิ้มเดิมทีทะเลสายฟ้าชั้นสิบเงียบสงบมากแต่ตอนนี้เขา โจมตีสิ่งมีชีวิตบางส่วนทำให้โกลาหลขึ้นมาทันที สายฟ้ามากเรียขนานับ ฟาดลงมาการคีรีธารารีบถอยปรมาจารย์ต้นปีศาจเลือดตะโกรั่นกระวนกระวายขึ้นมาความเด็ดขาดและความเลือดเย็นของชายหนุ่มคนนี้เหนือความคาดหมายของเขาไม่คิดว่าจะกล้าชักนำหายนะสวรรค์อย่างไม่คิดชีวิตอีกครั้ง แต่เขากลับไม่กล้าเข้าใกล้เพราะหากหายนะขั้นเจ้าสำนักมาเยือนต้องตายเป็นแน่พลังคำสาปในหายนะสวรรค์จะทำให้เขาดับสูญทั้งกายทั้งจิต ผู้น้อยเจ้ากล้าทำเช่นนี้ พวกผืนแผ่นดินจะไม่มีที่เจ้าอยู่อีกต่อไปปรมาจารย์ต้นปีศาจเลือดเงินคำรามอย่างอาฆาตแค้นงั้นหรือ เจ้าเนี่ยทำชั่วช้าเร็วทรามแต่ไม่ยอมให้ข้าทำอย่างนั้นหรือเสียงเสือหาวเยือกเย็นทอดมองท้องฟ้าไกล จับจ้องนักพจน์มโหฬารพันลึกที่ยกขยงมาไม่ว่าใครหน้าไหนยอมสังหารตาแก่คนนี้ทิ้งถือเป็นสหายของข้าข้าจะมอบของเหลวสายฟ้าให้ เสียงซื่อหาวดังสะเทือนฟ้าป่าเผ่าพันธุ์เซียนโบราณมีมหาศาลมีมือดีไม่ขาดสายซื่อหาวคิดว่าเจ้าสำนักเผ่าพันธุ์วิญญาณแปดกอตัวคนเดียวไม่อาจสังหารเขาได้ควรจะระดมกำลังคนมามากกว่านี้รุมสกรรมเนี่ยปรมาจารย์ต้นปีศาจเลือดเงินจึงสังหารเขาได้กำจัดตัวปัญหาได้อย่างสิ้นเชิงเจ้าสำนักเผ่าพันธุ์วิญญาณ ก้าวออกมาเป็นคนแรกแม้จะรู้ว่าซือหาวไม่เอาเปรียบพวกเขาแต่ตอนนี้จำเป็นต้องแสดงจุดยืนเช่นกันต่อมาก็มีร่างกำคิบคน มีคนลงสนามกระโจนเข้าใส่ปรมาจารย์เผ่าพันธุ์ต้นปีศาจเลือดเงินเซียนโบราณมีคำสาปแฝงความอันตรายอย่างใหญ่หลวงคนทั่วไปน้อยยิ่งนักแล้วต่อให้มีเนี่ย แก่นะมีแก่ออกมาจากเผ่าพันธุ์ไม่ได้ส่วนใหญ่ล้วนสติเรือนรางอยู่ในภวังค์หลับไหลแต่วันนี้พิเศษนักเผ่าพันธุ์ทั้งหลายกำลังสนใจว่าซือหาวจะข้ามผ่านหายนะสำเร็จหรือไม่มีเจ้าสำนักมาเยือนที่นี่ด้วยเหตุนี้จึงลงมือสายพวกเจ้าจะทำอะไรหรือจะถูกคนนอกปลุกปั่นของเหลวสายฟ้านั่นต้องเป็นของเราอยู่วันยังค่ำยายต้องทำลายความสามัคคีปรมาจารย์ตอนปีศาจเลื่อนเงินพูดเราสองเผ่าพันธุ์มีความแค้นกันอยู่แล้วตอนนี้ได้เวลาคิดบัญชีพอดี ปรมาจารย์เผ่าพันธุ์วิญญาณแปดกรพูด ทุกท่านข้าไม่ข้ามเคียงเนี่ยครั้งเดียววันหลังยังมีหายนะสวรรค์ที่มีพานุภาพรุนแรงที่สุดข้ารับปากต่อไปค่อยๆรักษาทุกคนเองเสือหาวกล่าวตุ้มต่อมาเจ้าสำนักก็ลงมือ ร่างเรือลางกระโจนไปข้างหน้าประหนึ่งบ้าระห่ำพวกเจ้าปรมาจารย์ต้นปีศาจเลือดเงินพิโรธแต่จำต้องยอมจำนนเขาอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วจึงหันหลังและจากไปทันทีสงครามเจ้าสำนักน่ากลัวเป็นแน่สามร่างบทขยี้ผืนฟ้าหายไปจากที่นี่ทุกคนต่างก็พลันผึ่งคึมสายฟ้ามาเยือนส่องแสงสว่างวับ ภายหน้าสายฟ้าของสวรรค์ชั้นสิบน่ากลัวกว่าชั้นเก้ามากโขแต่สือหาวไม่ยั่วยุมังกรหงฟ้าในสายฟ้าแต่อย่างใดและไม่แต่ต้องแทนปีฆาเซียนหากไม่แต่ต้องหายนะสวรรค์ชั้นนี้จะไม่ฟ้าลงมาตอนนี้เขาชักนำสิ่งมีชีวิตสายฟ้าที่ถือว่าค่อนข้างอ่อนแอบางส่วนให้ปล่อยสายฟ้าลงมา นี่เป็นวิบัติสายฟ้ากับคิดแป๊ะป้าไปทั่วเทือกเขาก้อนหินแตกกระจายต้นไม้สีเงินเหล่านั้นลอยขึ้นทั้งรากแล้วก็หนีไปไกลเสือหาวต่อสู้กับสายฟ้า ขณะเดียวกันหน้าผาก็สว่างว้าเปิดประสาทสัมผัสแล้วเขาเพ่งเล็งเทพสอนสองคนที่กายร่างจากต้นไม้สีเงินตอนนั้นสองร่างกำลังหลบหนีพุ่งตัวไปไกล เสือหาวยกมุมปากสยยิ้ม ไรตาแบนทีเขาไม่อยากรีบฆ่าให้สิ้นซากไม่ต้องการเข็นฆ่าตามใจชอบแต่ต้นปีศาจเลื่อนเงินหมายหัวเขาครั้งแล้วครั้งเล่าจำต้องแสดงท่าทีเสียบ้างเขาไม่อยากฆ่าเด็กและชาราเพียงแค่ต้องการกำจัด นะครับกำลังสำคัญของเผ่าพันธุ์นี้เท่านั้นแน่นอนว่าเทพสวรรค์สองคนนี้มีเป้าหมายนะครับ ก็เป็นเป้าหมายของเขาซื่อหาวแรงชี้ไปพร้อมกับสายฟ้าจนตามคนหนึ่งทันอย่างรวดเร็วไม่มีความหวังแล้วตุ่ม เมื่ออยู่ท่ามกลางสายฟ้า หาต้องเนี่ยให้ซื่อหาวลงมือเทพสวรรค์คนนั้นก็ทนไม่ไหวถูกฟาดจนร่างกายขาดเป็นเสี่ยงสุดท้ายก็สิ้นชีพชิงกระบี่เซียนตารั่วถูกขวางออกไป พุ่งไปหาเทพสวรรค์ที่หนีไปไกลอีกทางพร้อมกับลำแสงสะเทือนโลกาคนคนนี้เรียวรัง กลายเป็นต้นไม้สูงเสียดฟ้ากำลังจะผนึก กระบี่ เพื่อกระชากมันปังในกระบี่มีสายฟ้าระเบิดมันเป็นพลังสายฟ้าที่ซื้อขาวกองลงมา นับกองลงไปตอนนี้มันปะทุเชื่อมต่อกับ ทะเลสายฟ้าบนท้องฟ้าทันทีแย่แล้วเทพสารร้องลั่นยาหนีไปให้ไกลแต่ก็สายไปเสียแล้วซื้อหาวจัดการอีกค่ะ ไปแล้วตอนนี้จึงเนี่ยไล่ตามมาเพื่อยกมือนะครับกระบี่สายฟ้าเส้นใหญ่ก็ก่อตัว จากนั้นก็ฟาดออกไปข้างหน้าอย่างรุนแรงเปลี่ยงเทือกเขาหักโค่นกลายเป็นเท่าทุลีส่วนคนคนนี้พ่นเลือดยังคิดจะหนีแต่ร่างของซื่อหาวมาเยือนแล้วและเท่ากับว่าสายฟ้าจะมาถึงแล้วเช่นกันขุบซื่อหาวปล่อยหมัดออกไปสะเทือนจนเขากระเด็นพร้อมกับกากเลือด เนื้อตัวนะปีแตกกลางอากาศกลางสายฟ้าสุดท้ายดำเกี่ยมสิ้นชีพทันทีบริเวณนี้วุ่นวายเมื่อซื่อหาวหวนกลับต้นปีศาจเลือดเงินก็หนีหายไปยกเผ่าพันธุ์เขาไม่คิดจะร้างบางที่นี่เพียงแค่โจมตีสายฟ้าอย่างบ้ารามทำให้เกิดทำให้ยอดเขานั้นทั้งหมดกลายเป็นเถ้าถ่านดินแดนโบราณของเผ่าพันธุ์หายวับไปกับตาผู้คนตกตะลึงงานนี้เป็นเผ่าพันธุ์ต้นปีศาจเลือดเงิน ถูกยกย่องเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่กลับต้องมาถูกทำลายเช่นนี้ซื่อหาวนิ่งสงบเขานำนับหม้อหยกออกมาเริ่มเก็บของเหลวสายฟ้า เพราะไม่อยากละรานต้องปิดฉากทุกอย่างแล้วไม่นานปรมาจารย์เผ่าพันธุ์วิญญาณแปดกรกับเจ้าสำนักอีกคนก็กลับมาร่างกายเปื้อนเลือด กำจัดแล้วหรือนี่เป็นข้อสงสัยของทุกคนต้องรู้ว่าทั้งสองคนไปตามล่าปรมาจารย์ต้นปีศาจเลือดเงิน นี่เป็นเรื่องสะเทือนเซียนโบราณผลลัพธ์เป็นอย่างไรเขาช่างลื่นไหลหนีเร็วเหลือเกินแต่ว่าเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วความหวังจะรอดมีน้อยนิดอย่างน้อยก็คงไม่อาจต่อสู้ได้อีกถึงปีสองปีปรมาจารย์วิญญาณแปดกรกล่าวได้เสียดายแต่ว่าเมื่อคิดคิดดูแล้วก็ถึงว่าเพียงพอแล้วเพราะนั่นไปถึงเจ้าสำนักยิ่งใหญ่เป็นที่สุดจะสังหารได้อย่างง่ายๆอย่างไร หากไม่ใช่เพราะต้องคำสาปปรมาจารย์ต้นปีศาจเลือด เงินนะไม่มีทางเนี่ยตายแน่นอนฟื้นฟูร่างกายได้แต่เซียนโบราณนั้นแตกต่างเมื่อบาดเจ็บ และถูกคำสาปกัดกร่อนสิ้นใจได้ง่าย ร่างกายของปรมาจารย์วิญญาณแปดก่อน และเจ้าสำนักท่านนั้นเพื่อเลือด ตนปีศาจเลือดเงินไม่ใช่ของตน ตอนนี้สายฟ้าตามตัว เสือหาวหายไปหมดแล้วทะเลสายฟ้าบนสวรรค์ชั้น สิบก็เช่นกันเพียงชั่วพริบตาธงก็โบกสะบัด คายกลกบบดบังฟ้าปกคลุมเขาไว้ นี่เป็น ค่ายกลที่ เผ่าพันธุ์วิญญาณแปดก่อนกับ อีกหลายเผ่าพันธุ์ร่วมมือกันสร้างขึ้น ตกลงกับซือหาวไว้แล้วก่อนแล้ว ว่าจะใช้มันคุ้มกัน เขาเกรงว่าจะมีคนปองร้ายตอนนี้เจ้าสำนักทั้งสองก้าวออกไปด้วยสีหน้าดีใจจิตใจฮึกเหิมไม่ใช่ทุกเผ่าพันธุ์ที่จะมีเจ้าสำนัก และคู่ที่ออกรบได้นั้นยิ่งหาได้ยากตอนนี้มีสองคนเฝ้าอยู่ที่นี่ถือเป็นพลังต่อสู้ ขั้นสุดยอดสหายช่างมีพรสวรรค์แม้แต่หายนะราชันเทพเจ้าก็ข้ามผ่านมาได้น่าตะลึงยิ่งนักปรมาจารย์วิญญาณแปดก่อนชื่นชมบุคคล ผู้มากความสามารถโดดเด่นเหนือผู้อื่นสหายมีคู่ครองหรือไม่ข้ามีทายาทรูปโฉมงดงามมีสมญานามว่าเทพี เจ้าสำนัก อีกคนเถตรงพูดพลางหัวเราะเสียงดังคำชมของพวกเขามาจากใจจริงขณะเดียวกันก็ต้องดึงชายหนุ่มคนนี้มาเป็นพวกเพราะประชากรในเผ่าพันธุ์มีมากต้องการความช่วยเหลือทั้งหมดหายนะสวรรค์ครั้งสอง ครั้งเนี่ยจะพอได้อย่างไรทั้งสองต่างก็อยากผูกมิตรกับซือเห่าต่อไปจึงจะเปลี่ยนแปลงชะตาเผ่าพันธุ์ได้ผู้อาวุโสทั้งสองหาต้องเกรงใจเชิญรบร้างคำสาป ซือเห่านำจอกหยกออกมา ขนาดนับของมันเล็กมาก นะสูงไม่เกินเนี่ยหนึ่งหุ่นรินของเหลวสายฟ้าลงไปเรายื่นให้พวกเขาผู้อาวุโสท่านนี้คือเขารู้จักปรมาจารย์วิญญาณแปดกอแต่ไม่รู้จักคน นับอีกคนหนึ่งเขาเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์หญิงงามปรมาจารย์วิญญาณแปดกรพูดยิ้ม รับจอกหยกมายกของเหลวห้าสีดื่มรวดเร็วจนหมดจากนั้นก็นั่งขัดสมาธิเริ่มกระตุ้นพลังทันทีผู้กล้าเผ่าพันธุ์หญิงงามนิ่งคอยคุ้มกันนับให้เขาปกป้องไม่ให้คนนอกรอบโจมตีก่อนหน้านี้ปรมาจารย์วิญญาณแปดกรสติเรือนลางถูกของเหลวสายฟ้าที่ซื้อหามอบให้ช่วยชีวิต ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าของเหลวห้าสีดีกว่าครั้งก่อนฤทธิ์ยารุนแรงกว่าแม้จะเป็นเพียงจอกเล็กแต่กลับแสดงประสิทธิภาพอย่างใหญ่หลวง ทันใดนั้น ร่างกายเขาก็ขับหมอกดำออกมาเป็นละลอกกลายเป็นแสงดำเสมือนลุกไหม้ขึ้นที่นี่อ่าเสียงตะโกนรั่นปรมาจารย์วิญญาณแปดกอลืมตาร่างคุ้งขึ้นฟ้าทึ่งคึกเขิมและตื่นเต้นเขากูร้องอย่างต่อเนื่องแม้แต่คุณเขาก็ถล่มลง คำสาปที่พันธนาการมานานหลายปีถูกกำจัดจนสิ้นซากสหายช่วยคุ้มกันข้าด้วยถึงคราวข้าแล้วเสียงของเทพสวรรค์เผ่าพันธุ์หญิงงามสั่นเครือไม่เห็นคนเนี่ยคุ้นเคยทำสำเร็จจิตใจของเขาก็ระสับระส่าย ผ่านไปชั่วครู่ก็มีเสียงแผ่ร้องดังขึ้นมีเจ้าสำนักถูกร้างคำสาปเพิ่มอีกคนแล้ว ชิวต่อมาธงค่ายกลแทนบูชาก็ถูกเก็บไปที่นี่กลับสู่ความสงบเจ้าสำนักทั้งสองไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้อีกแล้วพวกเขารบร้างคำสาปแล้วยิ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อน ยามเนี่ยลงมืออีกครั้งก็ไม่ต้องเกรงกลัวต่อไปสหายทุกท่านเข้ามาเถิดซื้อหาพูด ยิ้มให้เผ่าพันธุ์ที่คุ้มกันเขาและเป็นพันธมิตรกันเตรียมจะแจกจ่ายของเหลวสายฟ้าให้พวกเขาเผ่าพันธุ์วิญญาณแปดกรหญิงงามกูกันเข้ามาคนเหล่านั้นตื่นเต้นจนตัวสั่นเทาคาดหวังที่สุดเจ้าสำนักทั้งสองขวางอยู่ที่ ความกรหดโอรมานชี้เทพสวรรค์ในหมู่คนให้พวกก้าวออกมาที่นี่เป็นพลังต่อสู้ขั้นสุดยอดควรได้รับการชำระล้างคำสาปก่อนใครอื่น ไม่นานที่นี่ก็มีเกิดแสงสว่างเจิดจ้ามีเทพสวรรค์ที่ถูกล้างคำสาปเพิ่มขึ้นบางส่วนพลังปานเปี่ยมล้นสะเทือนดินแดนโบราณที่นี่นี่เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ผู้คนจะไม่วันลืมเลือนชายหนุ่มคู่นี้แบ่งปันของเหลวสายฟ้ารบร้างคำสาปให้เราเจ้าถิ่นเซียนโบราณคนมากมายต่างก็น้ำตารื่นพวกเขาไม่รู้ว่ารอคอยมาเนิ่นนานเพียงใดแล้วหวังว่าสักวันจะกลับคืนสู่ปกติได้ไม่ถูกพลังประหลาดพันธนาการเป็นเช่นคนภายนอกวันนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เป็นหน้าพิเศษของยุคนี้แม้ยุคนี้จะมาถึงบั้นปลายแล้วแต่ยังคงเป็นรัศมีอันเจิดจ้าเช่นกันทุกท่าน ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่โบราณนะ โบราณสถานเซียนโบราณเกิดรอยร้าวผู้กล้าข้างนอกอาจบุกเข้ามาตอนนี้เราควรคิดหาวิธีรบล้างคำสาปให้แก่คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดปรมาจารย์วิญญาณแปดกรเก่าจำต้องเริ่มจากผู้ที่มีความสามารถยิ่งใหญ่เพื่อรับมือกับเหตุไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันเมื่อทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันที่นี่ก็มีเทพสวรรค์เกิดขึ้นมากมายทางนั่งสัตสมาธิกลางอากาศเมฆหมอกลอยกับเครื่องไม่นานคำสาปก็ถูกลบล้างเจ้าถิ่นที่อยู่ที่นี่เผ่าพันธุ์ส่วนใหญ่ล้วนได้รับประโยชน์ไม่ว่าใครที่เป็นมิตรกับซือเหาเทพสอนเผ่าพันธุ์ที่ไม่เคยรอบวางแผนปองร้ายต่างก็ได้รับแก้ไขปัญหาอย่างขุดลากถอนโคนแน่นอนว่ามีบางเผ่าพันธุ์ตาร้อนทำได้เพียงมองตาระห้อยเผ่าพันธุ์เหล่านี้บางเคยโจมตีซือเหาบ้างก็เคยมีเรื่องบาดหมางกับเขายอมเป็นข้อยกเว้นไม่นานที่นี่ก็เดือดพล่าน ซือหาถูกรุมล้อมจากเทพสอนทั้งหลาย ชายหนุ่มคนนี้ นะบัดนี้ช่างดูสง่าศักดิ์สิทธิ์เสียนี่กระไรเขาเนี่ยช่วยถอนคำสาปทุกคน ยอมได้รับการสนับสนุนและความหวังดี อันจริงใจแย่แล้วคนที่ประสงค์ร้ายไม่น้อยอกสั่นขวัญแขวนพอรอบตัวซือหาวเต็มไปด้วยผู้กล้าเทพสอนเบียดเสียดยัดเยียดจะไม่ให้พานพึงได้อย่างไร นะสุดท้ายถึงขั้นว่าช่วยชุบชีวิตเจ้าสำนักที่รับหลายได้ถึงสองคนเจ้าสำนักทั้งสี่ยืนพร้อมเพรียงกันมันช่างหน้าตะลึงและหดหู่สหายเผ่าพันธุ์มนุษย์อาชาและปีศาจโบราณเองพยายามช่วยเหลือคอยคุ้มกันสหายมาโดยตลอดช่วยลบล้างคำสาปด้วยเถิด สองเผ่าพันธุ์นี้นั่งไม่ติดแล้วรีบลุกขึ้นมาเพราะเหมือนว่าพวกเขาจะถูกลืมไปเสียแล้วข้าเคยบอกแล้วมาแย่และมั่วรั่วเคยรอบโจมตีข้าข้าจะไม่ให้ของเหลวสายฟ้านอกจากพวกเขาสองคนตายไปเสือหาผู้เสียงเรียบเจ้าคิดว่าวางอำนาจในเซียนโบราณให้ทุกคนฟังคำสั่งของเจ้าหรือมาเย่ส่งเสียงจากที่ไกลเป็นแค่คนต่างแดนมีสิทธิ์อะไรมาเหิมเกิมเช่นนี้ของเหลวสายฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนในเซียนโบราณเจ้าทำเช่นนี้เท่ากับบีบคั้นข้ามัวรั่วพูดขึ้นครั้งนี้ไม่ต้องร้อยเสือหาวเอ่ยปากและไม่ค่อยนะ ให้เจ้าสำนักทั้งสี่แสดงท่าทีเทพสอนบางส่วนก็ลงมือตามล่าสังหารทันที ทั้งสองหน้าซีดเผือรีบถอยหนีกันเจ้าระวันนักพจน์สามพันแคว้นมองดูอย่างอึ้งงันควงรวบรวมคู่คนจนเกิดเป็นกองกำลังใหญ่เช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นหยุนซีเย่ฉานหรือคนที่รู้จักซือหาวต่างก็ตะลึงพึงเพลิดกองกำลังเช่นนี้หากนำออกจากเซียนโบราณต้องเป็นคลื่นลูกใหญ่แน่นอนเพราะกองกำลังยังไม่หยุดเติบโต ในคาบนะครับในการข้ามหายนะสวรรค์ครั้งนี้ซือหาวได้ของเหลวสายฟ้ามามากค่อนข้างเยอะอีกอย่างเพราะประสิทธิภาพมันเนี่ยมากเหนือกว่าครั้งก่อนจึงช่วยถอนคำสาปให้ผู้คนได้มากมายตอนนี้เขาส่งของเหลวสายฟ้าบางส่วนให้เทพแท้จริงของเผ่าพันธุ์วิญญาณแปดกรและเผ่าพันธุ์หญิงงามสายอย่าทำเช่นนี้มันสิ้นเปลืองเกินไปเทพสอนวิญญาณแปดกรเอ่ยปากห้ามหวังอยากให้ช่วยเหลือเทพสวรรค์ให้มากหน่อยเพื่อให้พลังการต่อสู้ขั้นสูงหลุดพ้นเพราะหากเกิดเหตุการณ์ขัดแย้งกับข้างนอกจะได้ช่วยปกป้องดูแลเผ่าพันธุ์ทั้งสองเผ่าพันธุ์เคยช่วยคุ้มกันข้าสุดความสามารถของเหลวพวกนี้ข้าต้องแบ่งปันซือหาพูดเขาต้องการให้เป็นเช่นนี้หากเผ่าพันธุ์ใดเคยช่วยเหลือเขาย่อมได้รับการดูแลเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ ทำเช่นนั้นต่อไปจะมีคนกูกันมาขึ้นหวังว่าในการข้ามผ่านหายนะสายฟ้าครั้งหน้าจะได้ของเหลวสายฟ้าจากเขาเป็นไปตามคาดมันทำให้เกิดความฮือฮาคนเนี่ยพุ่งมามากขึ้นเรื่อยทำให้ที่นี่ตื่นเต็มไปด้วยมือดีเทพสอนเป็นขยงกำลังรุมล้อมเขากลุ่มพันธมิตรแบบนี้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่ต้องปลุกปั่นสร้างเหตุการณ์น่ากลัวในสามพันแคว้นเป็นแน่ มีคนอุทาน โอเคเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ